แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะคะเด้อ สวัสดีตอนเช้านะคะเนาะ คลิปนี้พ้อกันแต่เช้าท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยสิมาวางแนวทางลาวพัฒนาพ่อสระแก้วกับแม่นางเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้รวมสองสำนักท่านผู้ชม พ่อสระแก้วแล้วก็แม่นางเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งของพ่อสระแก้วกันก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมาเนาะท่านผู้ชม พ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมาเลขเด่น เลขเด่นเข้าเด่น 7 เด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่างเข้าไปที่เด่น 7 เลขออก 897 เนาะท่านผู้ชม จับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ พ่อสระแก้วจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เลขเด่นเข้า เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยขอฝากทางช่องก่อนเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไอดีไลน์ NOO1599 นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ท่านใดอยากได้แนวทางลาวพัฒนา คือจั่งฮานอยมัดรวม มีทั้งหมด 15 คู่เด้อท่านผู้ชม เข้ารับแนวทางได้ในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสิวางให้ตอนทุ่มครึ่งท่านผู้ชม 15 คู่บนล่าง ก็มีพ่อแม่พี่น้องบางท่านเพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะ บางท่านบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม แต่ว่ามีพ่อ FC ในกลุ่มเพิ่นขอ หนูน้อยก็เลยเฮ็ดให้ งวดที่ผ่านมาหนูน้อยลองวางเป็นงวดแรก เข้าไปที่ 97 เด้อค่ะเด้อ วางงวดแรกกะ งวดแรกแหกหมานเนาะค่ะเนาะ กะเข้าไปที่ 97 ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถืก หรือว่าจะเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนา 15 คู่วิน แอดมินหนูน้อย ท่านใดที่อยากจะได้อยากจะเฮ็ดแนวทางก็เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยวางให้ในกลุ่มตอนทุ่มครึ่งท่านผู้ชม ประมาณทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งนี่ล่ะท่านผู้ชม หนูน้อยวางให้เด้อค่ะเด้อ อาจจะบ่ได้วางทางช่อง YouTube เด้อท่านผู้ชม เอาคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อสระแก้วนะคะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณ แนวทางพ่อสระแก้วนะคะ พ่อสระแก้ว งวดนี้หนูน้อย คือมักเลขนำพ่อสระแก้วบุท่านผู้ชม เหลียวเห็นเลขพ่อสระแก้วแล้วเป็นมักๆ งามๆ เด้อท่านผู้ชม ลาวประจำงวดวันที่ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 5 นะคะ กุมภาพันธ์ 2568 งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเข้าไปที่เด่น 7 เด้อท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นนะคะ งวดนี้เลขเด่นพ่อสระแก้วให้มาสามโตเด้อท่านผู้ชม พิจารณาดูเด้อค่ะเด้อ มักท่านใดเลือกเอาท่านนั้นท่านผู้ชม เลขเด่นนะคะ เด่น 6 7 8 นะคะ หลักหน่วย อย่าถิ่มเลขปู่สังขะเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ตั้งแต่วางมาของปู่สังขะ เลขเด่นเข้าดีมากเลยนะคะ หลักหน่วยนะคะ เด่น 3 เด่น 0 เด่น 5 และ 7 นะคะ เอาท่านผู้ชมมาที่นี่ เลขเด่นพ่อสระแก้ว เด่น 6 7 8 หลักหน่วย 3 0 5 7 7 7 ชนกัน ท่านใดที่มัก 7 กลับโตไว้นำเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเลข 7 มีทั้งรูดแล้วกะอยู่หลักหน่วยนำ อาจจะไปได้ทั้ง 10 หน่วยเด้อท่านผู้ชม อาจจะไปได้ทั้ง 10 หน่วยนะคะ ต่อมาจับคู่ หนูน้อยมักเลขนำพ่อสระแก้วไหมท่านผู้ชม แนมเห็น แนมเห็นแล้วมักเลยท่านผู้ชม จับคู่ จับคู่พ่อสระแก้วมี 70 ติด 7 กลับโตไว้นำเด้อท่านผู้ชม 70 75 77 ติด 7 ไปได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ 80 85 87 ชุดสามตัวมี 057 แล้วก็ 60 57 หนูน้อยมักเลขนำพ่อสระแก้วเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ สามตัวสิบ่แตกบ่ท่านผู้ชม ปู่สังฆะหนูน้อยวางไปแล้วแม่นบ่ท่านผู้ชม ปู่สังฆะ มาที่นี่ของปู่สังฆะเจาะเน้นไปที่ 0 เด้ท่านผู้ชม ของปู่ถ้ามา ส่วนมากมาล่างเด้ท่านผู้ชม บัดที่นี่มาเบิ่งของพ่อสระแก้ว ของพ่อสระแก้ว เลขติด 0 นี่เด้ท่านผู้ชม 057 6057 ถ้า 0 ปู่สังฆะมา สิไปล่างดิท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูน้อยสิลองเทียบกันเบิ่ง คาเทียมันแม่นแหมท่านผู้ชม คาเทียมันแม่น ถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เน้นเจาะ เน้นเจาะ 75 หางเดียวท่านผู้ชม 75 57 กลับไว้นำเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ซื้อติด 7 ท่านผู้ชม ท่านใดติด 7 กลับโตไว้นำเด้อค่ะเด้อ ของปู่สังฆะ งวดก่อนหน้านั้นจับกันได้ แต่ว่างวดที่ผ่านมาจับกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แม่เอฟซีว่าให้เอาของปู่สังฆะมาจับใส่กับของพ่อสระแก้ว เป็นไปได้บ่งวดนี้ท่านผู้ชม สิเป็นไปได้บ่ เลขติดของปู่สังฆะมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวดิท่านผู้ชม 890 ถ้า 9 กับ 0 ไม่มาจะเป็น 8 ทันที เลขเด่นพ่อสระแก้วเด่น 6 7 8 ของพ่อสระแก้วเด่น 8 ชนอยู่ท่านผู้ชม บัดที่นี่หลักหน่วย เอาเลขติดพ่อสระแก้วมาจับใส่กับหลักหน่วย หลักหน่วยพ่อสระแก้ว ถ้าเอาเลขติดปู่สังฆะมาจับใส่หลักหน่วยพ่อสระแก้ว ก็สิได้ 83 80 85 87 แต่ว่าเน้นไป 9 กับ 0 เด้อท่านผู้ชม 93 90 95 97 03 00 05 07 เอาบัดที่นี่คือบ่มี 57 ล่ะท่านผู้ชม หรือว่าสิไปคนละทาง บ่มี 57 เลย บ่มี 57 75 เอาจังใดท่านผู้ชม เฮาสิไปจังใด เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอพิจารณาเด้อค่ะเด้อ แนวทางของพ่อสระแก้วกับปู่สังฆะท่านผู้ชม แคปคู่เลยท่านผู้ชม จั่งเอาไปเทียบใส่กันเบิ่งง่ายๆ ต่อมาของแม่นางเด้อค่ะเด้อ แอดมินน้อยเทียบให้เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ ถ้าคิดว่ามันเป็นไปได้กะจัดท่านผู้ชม ต่อมาของแม่นาง ของแม่นางงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ของแม่นางเลขวินงวดที่ผ่านมาวินกันได้คือ 97 เด้อค่ะเด้อ เลขติดเข้าไป 2 กับ 7 เลขวิ่งรูดบ่มา จับคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ เลขวินแม่นาง เด่น 4 0 1 3 8 9 เลขติด 3 8 9 วิ่งรูด 6 กับ 2 ชุดสี่ตัว 1389 เด่นวิ่งรูดเจาะ 6 เด้อท่านผู้ชม จับคู่สองตัวมี 60 มี 06 ท่านผู้ชมขอโทษ บ่ผิด 06 26 46 56 76 เลขแม่นางชนกับปู่สังขะ 8 กับ 9 เด้ท่านผู้ชม เลขเด่น เบิ่งหม่องเลขเด่นเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยสิเบิ่งหม่องเลขติดเด้อค่ะเด้อ หม่องเลขติด 389 678 389 89 890 อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เก็บเกี่ยวข้อมูลแต่ละเซียนท่านผู้ชม แต่ละเซียน แต่ละสำนัก ผู้ใดเบิ่งสำนักใดก็เบิ่งสำนักนั้นท่านผู้ชม มีหลายสำนักท่านผู้ชม ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสำนัก งวดนี้สิมีแปดสำนักเด้ท่านผู้ชม พ่อกม. 10 กลับมาแล้ว พ่อกม. 10 เข้าสี่งวดติดละท่านผู้ชม หนูน้อยเบิ่งบ่ทันวาง พ่อว่าให้เบิ่งไปก่อน หนูน้อยก็บ่ได้วางให้พ่อแม่พี่น้อง บัดทีนี้งวดนี้หนูน้อยก็เลยว่าของพ่อเข้า งวดที่ผ่านมาแตกบนล่างก็คือ 97 กับ 82 ท่านผู้ชม บัดทีนี้งวดนี้สิเริ่มวางแล้วเด้อค่ะเด้อ เข้าสี่งวดติดละท่านผู้ชมของพ่อกม. 10 เสียดายบ่ หนูน้อยบ่ได้วาง พ่อบอกให้หนูน้อยว่าเบิ่งไปก่อน เลขจับคู่ของพ่อกม. 10 เข้าสี่งวดติด แต่ว่าเลขบ่มานำกันของพ่อหลุดอยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาดับผ่าน งวดนี้ตามต่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนูน้อยวางให้สองสำนัก สิเป็นของพ่อจ่อยกับพ่อกม. 10 ท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ท้ายคลิปเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ หนูน้อยมีลิงก์ แนะนำสินค้าเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่สนใจฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนนำแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิกเข้าไปเบิ่งท่านผู้ชม ถ้ามักก็ค่อยเลือกซื้อ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าตัวใดก็ลองคอมเมนต์แนะนำหนูน้อยมาเบิ่ง อยากจะได้อีหยังหนูน้อยสิเอามาปักไว้ให้เลือกซื้อเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้หนูน้อยก็ปักไว้สินค้าใต้ลิงก์ ใต้คลิปวิดีโอท่านผู้ชมคลิกเข้าไปเลย มันเป็นสินค้าจากร้านช้อปปี้เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง คลิกเข้าไปแล้วถ้าสนใจก็เลือกซื้อได้เลยท่านผู้ชม ตอนนี้หนูน้อยมาปักไว้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่ท่านผู้ชม แล้วก็ชุดปฏิบัติธรรม หนูน้อยก็บ่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องสนใจอีหยังเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองแนะนำหนูน้อยเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เผื่อมีพ่อแม่พี่น้องสนใจ ก็บ่รู้ว่าท่านใดมักแบบใดเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้กาแฟยาสีฟัน คุณพ่อคุณแม่สั่งกับแอดมินหนูน้อยโดยตรงเด้อค่ะเด้อ โทรสั่งคือเก่าท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโน บำรุงสายตา ขาวชะงุ้ม แก้ปวดเมื่อย ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ลองมาสั่งไปใช้เบิ่งท่านผู้ชม กาแฟยาสีฟันแล้วก็สบู่ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ แพ็คละ 190 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท สองหลอดส่งฟรี กาแฟกล่องละ 260 บาท สองกล่องส่งฟรีนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ